สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉัน อาจารย์กัสมนดวงสมสาทำหน้าที่ดำเนินรายการ เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบ โรคที่มากับการทำนา เห็นไหมคะ ว่าทำไมดิฉันถึงเอารูปทำนาที่เป็นข้าวสารหอมมะลิของเราขึ้นเป็นแผ่นแรก สำหรับคำขวัญของจังหวัดเรานะคะ ก็คือสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยปราสาทผักกาดหวาน ข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม ดิฉันได้ขีดเส้นใต้คำว่าข้าวสารหอม นั่นก็คือสิ่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของเรามากเลย แต่มันมาพร้อมกับโรคโรคหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคะ ว่าในฤดูทำนานั้นจะมีโรคนี้แถมมาด้วยค่ะ นั่นก็คือโรค MELIOIDOSIS นะคะ ต่อไปนี้โรค MELIOIDOSIS ดิฉันจะไม่พูดคำเต็มค่ะ เราจะรู้จักกันในโรคเมลิออยเมลิออยนะคะทำไมถึงไม่มีภาษาไทย มันไม่ได้กำหนดคำภาษาไทยไว้ค่ะ เราก็เลยเรียกว่าโรคเมลิออยเฉยๆนะคะ โรคนี้ส่วนใหญ่จะได้จากการสัมผัสดิน น้ำ โคลนนะคะ ซึ่งในฤดูทำนานี้มีโอกาสที่ท่านที่เป็นเกษตรกรทั้งหลายทุกคนนะคะ มีโอกาสสัมผัสดิน น้ำ โคลน จากการทำนาได้ ซึ่งโรคเมลิออยนี้ สื่อการสอน สื่อการเรียนรู้ ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์ค่ะ อ้าว เรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะ โรค MELIOIDOSIS นะคะ หรือเรียกสั้นๆอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ คือโรคเมลิออยนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งมันตรงข้ามกันกับโควิดนะคะ โควิดเป็นไวรัสนะคะ เพราะฉะนั้นโรคแบคทีเรียตัวนี้เป็นแบคทีเรียที่พบได้ในดิน ในน้ำ พบมากที่ไหนเหรอ พบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือบ้านเรานี่เองค่ะ แล้วก็ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ เราพบการติดเชื้อได้บ่อยในคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ เป็นเกษตรกรค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะสัมผัสดิน โคลน น้ำได้นะคะ หรือในผู้ป่วยเรื้อรัง อย่างเช่น คนไข้โรคเบาหวาน โรคทาลัสซีเมีย โรคปอด โรคไต หรือผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือได้รับยายากดภูมิคุ้มกัน เช่นคนไข้มะเร็งที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันนะคะสีที่เห็นที่ท่านเห็นสีชมพูนี้คือเชื้อเมลิออยค่ะ เป็นดอกไม้สวยมากเลย แต่เชื้อมันมีความรุนแรงมาก และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เราต้องมองด้วยกล้องจุลทรรศน์หรือไมโครจุลทรรศน์เท่านั้นนะคะ อ้าวเรามาดูค่ะนี้ ปัจจุบันนี้ตอนนี้หน้าฝนแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาดูว่าการทำนาในปัจจุบันนี้ เราทำนายังไงกันบ้าง ส่วนน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยังใช้ เจ้าทุยอยู่เนาะเราก็มีเจ้าทุยช่วยทำนา แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้รถไถนาเดินตามนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะใช้อะไรทั้งสองอย่างนี้มีโอกาสอยู่แล้ว อย่างที่ฉันวงไว้ก็คือ สัมผัสดิน สัมผัสโคลน สัมผัสน้ำเน่าเสีย สัมผัสเชื้อโรคโดยตรง สัมผัสยังไงนะ มันถึงจะทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ อ่าก่อนอื่นเรามาความทำความรู้จักกันก่อนค่ะ โรค MELIOIDOSIS นะคะ เป็นโรคที่มีความรุนแรงอันดับต้นๆเลย ซึ่งน้อยมากที่เราจะรับทราบจากมันนะคะ คราวนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคนไข้เมลิออยด์ร้อยคน มีโอกาสตายถึง สี่สิบ คน เยอะไหมคะ เยอะมากเลยเนาะ พอๆกันกับโควิดเลยค่ะ นะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมาพบแพทย์ด้วยอาการติดเชื้อรุนแรงเลยนะคะ เช่นมีไข้สูงปรี๊ดเลยนะคะ มีอาการหนาวสั่นหรืออาจจะมีการช็อกร่วมด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีอวัยวะภายในล้มเหลว เช่น ตับ ปอด นะคะ ไต อย่างนี้นะคะ รวมทั้งมีการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนะคะ ร่วมกับมีมีอาการปอดปอดบวมร่วมด้วย แล้วก็เสียชีวิตไวมากค่ะ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเอง บางคนอาจจะงงเลย เดินไปโรงพยาบาลอยู่ดีๆ ทำไมเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็เนื่องจากโรคมันมีความรุนแรง เพราะมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียอย่างที่ดิฉันเล่ามานะคะ ถามว่าโรคนี้เป็นโรคใหม่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เป็นโรคที่เป็นมานานมากแล้ว แล้วก็จะเจอมากที่สุดในฤดูทำนานี่แหละค่ะ นะคะ คนไข้จะมีอาการรุนแรง ก็ควรจะมาพบแพทย์ แล้วโรคนี้นะ อาการมันไม่ใช่จำเพาะอย่างที่ดิฉันพูด บางทีมันอาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น หนาวเฉยๆ โดยที่ไม่มีไข้ หรือปวดหัวเฉยๆ โดยที่ไม่มีไข้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการผิดปกติ เวลาที่เราลุยน้ำลุยนาขึ้นมาแล้ว มีอาการแบบนี้ ดิฉันแนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพราะจะต้องเจาะเลือดเพื่อตรวจหาเชื้อ ถึงจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ คราวนี้เชื้อมายังไง เชื้อจะมาได้สองทางก็คือ บาดแผลค่ะ ถ้าหากร่างกายเรามีบาดแผลอย่างที่เห็นในภาพนะคะ คุณก็จะได้รับเชื้อผ่านบาดแผลที่ผิวหนัง ถ้าหากเราไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกัน หรือสองจากการดื่มน้ำหรือการรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อน อันนี้ก็ทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ทางการดื่มหรือการรับประทานอาหารนะคะ คราวนี้อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้อาการและอาการแสดงมันไม่ค่อยมีจำเพาะค่ะ เพราะฉะนั้นอาการทั่วๆไปที่พบก็คือจะเริ่มด้วยมีไข้ค่ะ แล้วก็มีฝีหนองที่ผิวหนังหรือบริเวณต่อมน้ำเหลืองที่คอนะคะ หรือจะมีการติดเชื้อในอวัยวะภายในอื่นๆ อย่างเช่น ติดเชื้อในปอดทำจนทำให้เป็นปอดบวม ติดเชื้อที่ตับนะคะ จนทำให้เกิดตับอักเสบ หรือเกิดการติดเชื้อที่ม้ามที่ไตได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าหากติดเชื้อในกระแสเลือดแบบเฉียบพลัน มันจะทำให้เกิดความรุนแรงและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการและความรุนแรงของโรคก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของคนไข้ ถ้าคนไข้อยู่ในวัยรุ่น ไม่มีโรคประจำตัว แข็งแรงดี เชื้อมันก็จะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเป็นคนสูงอายุ มีแผล มีโรคประจำตัวที่จะต้องกินยานานๆ อย่างเงี้ย ภูมิคุ้มกันของคนไข้ก็จะไม่ค่อยดี ก็จะมีอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ และก็รวมทั้งปริมาณของเชื้อที่ได้รับ ถ้าหากได้รับสักตัวสองตัวมันก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะเข้าไปทีละเป็นพืช แล้วก็ไปโตเจริญเติบโตในร่างกายเราปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวไข้หนาวสั่นช็อก แล้วก็ถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ เป็นโรคที่น่ากลัวมาก คราวนี้ถ้าหากถามดิฉันว่ามันมีการป้องกันไหม มีค่ะ มีการป้องกัน แต่เราจะทำได้ไหมอ่ามาฟังอีกนะอีกอีกทีหนึ่งนะคะ การป้องกันโรค MELIOIDOSIS ก็คือ หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำ การย่ำโคลนหรือสัมผัสดินและน้ำโดยตรงนะคะ หากจำเป็นก็ต้องสวมรองเท้าบูท เราคงรู้จักกันดีนะคะ รองเท้าบูทที่สำหรับใส่สำหรับทำนานะคะ หรือสวมถุงมือยางนะคะ กางเกงขายาวหรือชุดลุยน้ำ อย่างตัวอย่างที่ดิฉันยกมาให้ดูนี้นะคะ หรือถ้าหากมีบาดแผลที่ผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลเล็ก บาดแผลใหญ่ บาดแผลเล็กน้อย หรืออะไรยังไง แผลถลอกเฉยๆ ก็ควรจะรีบทำความสะอาดบาดแผล แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสดินและน้ำจนกว่าแผลนั้นจะหายหรือแห้งสนิท แล้วค่อยไป ลุยน้ำนะคะ ก็ข้อต่อไปก็คือรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ หากมีโรคประจำตัวก็ควรรักษาควรรับประทานยาตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ เช่น หากเป็นเบาหวานก็ไม่ควรมีน้ำตาลสูงเกินไป เพราะน้ำตาลนั้นจะเป็นอาหารของเชื้อที่ดีเลย และจะทำให้โรคมันรุนแรงมากขึ้นนะคะ สำหรับการป้องกันโรค MELIOIDOSIS นะคะ ข้อต่อไปก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ เราจะเน้นเรื่องโปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญทำให้ร่างกายแข็งแรง เช่นเนื้อปลาหรือน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็การดื่มน้ำสะอาดมากๆ เยอะๆเลยเพื่อให้ขับไล่เชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายออกมาทางปัสสาวะของเรานะคะ ข้อต่อไปก็คือเรื่องหลังจากการทำนาหรือลุยน้ำ แม้เราจะไม่มีแผล หรือไม่มี รอยขีดข่วนอะไรยังไงก็ช่างนะคะควรจะอาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาดแล้วก็รีบเช็ดให้แห้งไวๆก็ไม่ทาไม่ควรทาแป้งนะคะซับให้แห้งเฉยๆแล้วก็ทำตามปกตินะคะแล้วก็หากมีอาการผิดปกติอย่างที่ดิฉันพูดไปเช่นมีไข้ปวดศีรษะหนาวสั่นหรือพบว่าอาการผิดปกติที่ตัวเองไม่เคยเจออยู่ๆเป็น ไม่เหมือนอาการคงเดิมก็ควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะเพื่อจะเจาะเลือดตรวจว่าเป็นเมลิออยด์หรือเปล่านะคะ อ่ะคราวนี้ สำหรับแผ่นนี้จะสรุปไว้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ให้มาดูตรงที่ขวามือก่อนนะคะว่าถ้าหากมีไข้เกินห้าวันหรือเกิดแผลอักเสบเรื้อรังควรรีบไปพบแพทย์อันนี้มีความเสี่ยงเรื่องของการเป็นเมลิออยด์นะคะเพราะนั้นเราควรจะรู้ว่าเมลิออยด์เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินนะคะในดินและในน้ำค่ะคนไข้จะติดเชื้อจากอะไรจากการสัมผัสดินและน้ำเป็นเวลานาน หรือผ่านทางบาดแผลนะคะรวมทั้งการดื่มน้ำและการรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไป อาการบอกแล้วว่ามีมีอาการไม่ค่อยจำเพาะนะคะแต่ส่วนใหญ่จะมีไข้ค่ะแล้วก็มีเนื้อตายบริเวณแผลฝีหนองที่ปอดตับหรือม้ามพบในผู้ใหญ่มากกว่าเด็กแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าผู้ใหญ่เป็นคนทำนาผู้ใหญ่เป็นเกษตรกรนะคะนะคะสำหรับการป้องกันก็คือสวมรองเท้าบูทเมื่อจำเป็นต้องลุยน้ำหรือย่ำน้ำเป็นเวลานานนะคะ หรือสองดื่มน้ำต้มสุกหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆหรืออาหารดิบๆเลยนะคะนอกจากนั้นอย่างที่ดิฉันได้เล่ามาก่อนหน้านั้นก็คือทำความสะอาดร่างกายทันทีหลังจากสัมผัสดินและน้ำนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งเนาะผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะคือผู้ที่ประกอบอาชีพที่สัมผัสกับดินและน้ำก็คือเกษตรกรอย่างที่ดิฉันได้เล่ามานะคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานวัณโรคโรคไตโรคเลือดโรคมะเร็งแล้วก็โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นคนไข้ที่เป็น โรคเอดส์หรือพวกที่อยู่ในกลุ่มของ พวกที่ให้เคมีบำบัดเช่นโรคมะเร็งต่างๆนะคะก็เป็นพวกที่มีความเสี่ยงถ้าหากเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปสัมผัสดินและน้ำนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันได้เล่าเรื่องของโรคเมลิออยด์มาให้ทุกท่านพอรับทราบได้บ้างเพื่อที่จะได้ดูแลตนเองดูแลคนในครอบครัวและก็ดูแลคนในหมู่บ้านญาติพี่น้องนะคะถ้าหากท่านมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์นะคะโดยติดต่อที่ดิฉันอาจารย์กษมลดวงสมสานะคะสำหรับวันนี้สิ่งที่นำมาให้ทุกท่านได้รับทราบหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และก็ทำให้ทุกท่านได้มีความรู้ในการดูแลตนเองได้มากขึ้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ